คุณนายครับ ท่านผอมีเมียน้อย
ขอดู ไป ไอ้แก
เมียมา
คุณนายครับ ท่านผอเอาอีกแล้ว
ขอดู ไป
โอ้ยโห
เฮ้ยเมียมา
คุณนายครับ
ขอดู ไป
อุ้ยดื่มน้ำส้มหมดไหมคะ อุ้ยเมียท่านมา
<laughs> ไม่ต้องกลัวพี่มีบริการ มีนักเลง
สองแสน
เฮ้ย
เอายังไงดีคะ
ก็ดีสิ
หยุดนะ
ฉันชักจะท้อใจแล้วนะ ทำไมผู้หญิงสมัยนี้มันทั้งสวยแล้วก็เซ็กซี่กันขนาดนี้ ฉันท้อใจแล้วสิเธอ
อย่าเพิ่งท้อใจไปเลยสิคะคุณนาย ลองโบโบถิ่นเอ็กซ์ตร้าดูสิคะ
แล้วมันจะดีเหรอ
ดีสิคะคุณนายโบโบถิ่นเอ็กซ์ตร้าหนูยังใช้เลยค่ะ
โบโบถิ่นเอ็กซ์ตร้า ขอดู
ค่ะ
หู ว้าว ว้าวโบโบถิ่นเอ็กซ์ตร้า ของก็ดีจริง
โบโบถิ่นเอ็กซ์ตร้าเข้าไปเติมให้เต็มสำหรับส่วนที่หายไปของเราค่ะคุณยาย
น้องนางคะมีแขกนะคะทั้งสองท่านเนี่ยนะคะนั่งอยู่ข้างๆเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่กุณทองแซมฮิลันค่ะ
ค่ะอีกท่านหนึ่ง
โชติออนเจนกรศรีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์โบโบถิ่นเอ็กซ์ตร้า
มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะเขามาเอามาให้ลองทานดูเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะช่วยในเรื่องฮอร์โมนผู้หญิงแล้วก็เลยเอ่อเอามาครั้งแรกเนี่ยก็ไม่ไม่กล้าที่จะทานนะคะเพราะว่า เราเคยทานผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยของยี่ห้ออื่นมาแล้วเนี่ยทำให้เราเอ่อน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมาถึงห้ากิโลแต่ผลก็คือแบบน้ำหนักลดลงแบบเราแบบตกใจประมาณเดือนเดือนครึ่งอะค่ะน้ำหนักลดไปหกกิโลก็คือปกตินี่จะเป็นคนมีประจำเดือนมามาเยอะอยู่แล้วแต่จะออกมาเป็นลิ่มๆอะค่ะ
ค่ะ โอ
ค่ะ
ค่ะแต่หลัง้จากทานแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมดลูกเราสะอาดขึ้น
ค่ะ
ค่ะอ่ะแล้วอีกท่านหนึ่งนะคะชื่อพี่ออนใช่ไหมคะเออแล้วใช้เป็นยังไงโบโบทินลูก
พอทานไปห้าวันสิ่งที่ตอบรับมากที่สุดก็คือว่าตรงหน้าอก
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเออทำไมเราเจ็บหน้าอกคือไอ้จุดนี้คำว่าเจ็บหน้าอกเราก็ไม่รู้ความหมายเจ็บเหมือน
นมคัดอ๋อ
หน้าอกคัดที่ว่า
หน้าอกคัด หน้าอก
โอ้
ลูกลูก
คัด
โอ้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 
ลูกอยากจะกินนม
อา
จ้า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 
ไหม
ค่ะ
จ้าค่ะ
เราก็พอเราไปส่องกระจกก็คือเรารู้ว่าสรีระมันเริ่มผิดปกติมันจากที่ว่าหย่อนย้อยคอยยานใช่ไหมคะ
อื ม
ค่ะ
มันกลับมาแบบเป็นกลมป๊อกเลยอะไร
นาน นานไหมคะ
เอ่อทานไปได้ห้าวันค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักตัวมากเกินไป
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องผิวไม่ใส
อืม
ค่ะ
ภายในไม่กระชับ
โอ
ค่ะ
นะคะ
้
ก็ ขอคำปรึกษาได้ค่ะที่เบอร์นี้นะคะศูนย์
ปรึกษา ค่ะค่ะ
แปด สาม
ค่ะ
ห้า เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ค่ะ
ค่ะเบอร์ที่กำลังขึ้นโชว์อยู่ด้านล่างนี้นะคะ
ค่ะอ๋อ ได้ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไปยังพี่ออนใช่ไหมคะอยากจะให้ฝากให้กับท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ก็ ค่ะ
คือท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไทรอยด์ที่ ไม่สามารถที่ควบคุมน้ำหนักได้ คือตัวโบโบทินเอ็กต้าสามารถที่จะช่วยท่านได้ในเรื่องลดน้ำหนักผิว
ค่ะ
ค่ะ
พรรณหน้าอก
อืม
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเหมาะกับผู้หญิงประเภทสองมากเลยค่ะก็สนใจก็โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะศูนย์
ค่ะ
แปด ห้า สี่ แปด สอง หก แปด เจ็ด สาม ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่อ้อยแล้วก็พี่ออนมากๆเลยนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะคุณยาย
ที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ที่ได้กินโบโบทินเอ็กซ์ตร้า
โบโบทินเอ็กซ์ตร้า
วันนี้ขอบคุณแขกทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โบโบถิ่นเอ็กตร้าหาซื้อได้แล้วตามร้านขายยาทั่วไป